ฮาโหลยู คลิปนี้ก็จะเป็นการมาเที่ยวคาเฟ่สัตว์หมาแมวครั้งแรกของแม่และลูก เปิดประตูมาด่านแรกเราก็จะเจอน้องหมาตัวน้อยๆ10 กว่าตัว ที่เขาเอาไว้สำหรับรับลูกค้าตอนแรก และน้องหมาพวกนี้ก็จะมีนิสัยที่แบบไม่ดุไม่ดัน ไม่สนใจอะไรเลย น้องอยากแต่จะนอนอย่างเดียวเลยจ้า และเมื่อน้องปุณเสียใจที่น้องหมาไม่สนใจ ก็เลยมาหาน้องแมวดีกว่า แรกๆก็มีความสุขนั่งรักกันดี ปุณกับแมวอะและมีความสุขจังเลยห้องเนี้ย แมวสนใจปุณแล้วแม่แล้วฉันไปเอาน้ำแป๊บเดียวกลับไปอีกทีเห็นน้องปุณไปนั่งอยู่ในมุมอ้าวเฮ้ยน้องปุณทำไมร้องไห้แล้วลูกใครทำอะไรไอเราก็ตกใจคิดว่าแมวข่วนเลยถามใหญ่เลยว่าเป็นอะไรลูกคำตอบที่ได้คือ ทั้งหมาทั้งแมวเลย ไม่สนใจปุณเลย หมาแมวสนใจแต่นอนอ่ะแม่ ไอเราก็ต้องมานั่งจัดระเบียบแมวอีก ให้มานั่งสนใจปุณเด้อ อย่าไปไหนกันละสนใจลูกชายฉันหน่อยแมวเอ้ย อุตส่าห์เสียตังค์เข้ามาแล้วเนี่ย